ไข่จ้าไข่ สดๆจากฟาร์มเลยจ้ารีบมาซื้อนะจ้าจะหมดแล้ว
ขายยังไงครับเนี่ย
อ๋อเบอร์0ฟองใหญ่120จ้าแล้วก็เบอร์4ฟองเล็ก80 บาทจ้าเอายกแผงเลยไหม
ไม่เอาครับงั้นเอาเบอร์0 20 10ฟองพอครับ
จ้าโอเค ทั้งหมด40 บาทจ้า ขอบคุณนะจ๊ะมาอุดหนุนใหม่นะจ๊ะ เฮ้ยกว่าจะขายไข่ได้แต่ละแผงเนี่ยเนาะมันยากจริงๆแล้วเราจะเอาตังค์ที่ไหนไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟเนี่ยจะค่าบ้านอีกแล้วเนี่ย จะทำไงดีเนี่ย เอาแบบนี้แล้วกัน นี่ ทีนี้แหละ ฉันจะได้มีเงินไปจ่ายค่าบ้านค่ารถค่าไฟอีก นี่ไง ไข่จ้าไข่สดๆจากฟาร์มเลยจ้ารีบมาซื้อกันนะจ้าจะหมดแล้วเอาอะไรดีจ้า
ไข่ขายยังไงคะเนี่ย
อ๋อเบอร์0ใบใหญ่180ค่ะแล้วก็เบอร์4ใบเล็ก80 บาทจ้าเอากี่แผงดีจ้า
งั้นหนูเอาวันนี้สองแผงก็ได้ค่ะลดได้ไหมคะ
อ๋อที่ป้าขายเนี่ยก็ไม่ได้กำไรแล้วจ้าหนูเอากี่แผงดีจ้า
งั้นหนูเอาสองแผงแล้วกันค่ะเท่าไหร่คะ
160จ้า
160นะคะ
ค่ะ
นี่ค่ะ
ค่ะยกไปเลยนะจ๊ะ
อืม เบาๆจังเลยนะคะ
ก็มันฟองเล็กนะจ๊ะหนูมันก็เลยเบาๆหน่อยไข่จ้าไข่สดๆจากฟาร์มเลยจ้ารีบมาซื้อกันนะจ๊ะพ่อหนุ่มช่วยป้าซื้อไข่หน่อย
อันนี้เบอร์หนึ่งเหรอหรือเบอร์อะไรครับเนี่ย
อ๋อเบอร์4จ้าฟองเล็ก
อ๋อฟองเล็กเหรอ
80 บาทจ้า
นี่ฟองใหญ่อย่างไรเอาฟองใหญ่ดีแล้วกัน งั้นเอา ใบใหญ่อะเบอร์ศูนย์สัก10 ฟองแล้วกันไหมคะ
จ้าเอาเบอร์0 10 ฟองนะจ๊ะ
ใช่ใช่ใช่
ได้จ้า
ฮัลโหล กำลังซื้อไข่อยู่อ่ะ กำลังจะกลับบ้านแล้ว โอเคโอเค เท่าไหร่เนี่ยแม่ค้า
นี่จ้า40 บาทจ้า
อ้าวทำไมไข่ไม่ครบเนี่ยทำไมแม่ค้าทำแบบนี้อ่ะหูว่าแล้วทำไมแม่งเบาๆ ไปหาสักหน่อยแหละ
อ๋อ นี่
นี่แม่ค้าทำไมฉันได้ไข่ไม่ครบล่ะ
เอ้าทำไมไม่ครบล่ะมันก็ครบนะมันเต็มแผงไม่ใช่หรอ
เนี่ยแม่ค้าดูสิมันไม่เต็มแผงอ่ะแม่ค้าจะโกงเหรอ
เฮ้ยไม่ได้โกงนะหยิบไปผิดแผงหรือเปล่าเมื่อกี้ยังเต็มอยู่เลย
ไม่นะแม่ค้าก็ให้ฉันยกแค่สองแผงเนี้ยฉันก็ยกไปสองแผงนี้ไปมันไม่เต็มแผงแม่ค้าดูสิเนี่ย
เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ผมสั่งไข่เบอร์อะไรไปนะ
ก็เบอร์ศูนย์ไงเบอร์ใหญ่เนี่ยเบอร์ใหญ่ทั้งนั้นเลย
เบอร์ศูนย์แล้วทำไมมีใบเล็กล่ะ
มันใช่หรือเปล่ามันก็เบอร์ใหญ่เท่ากันทั้งนั้นน่ะ
เนี่ยก็ดูสิเนี่ย
นี่คุณก็โดนโกงเหมือนกันเหรอ
ก็ใช่สิ ดูสิ เมื่อกี้ผมสั่งไข่เบอร์ศูนย์ไปได้เบอร์เล็กเนี่ย
อุ้ยของฉันหนักกว่าอีกสั่งสองแผงนี่ไม่เต็มแผงเลย
ดูดิ ไข่หายไปตั้งเยอะเลยอ่ะ
ฉันไม่ยอมหรอกฉันจะเอาเรื่องแม่ค้าแน่
มันยังไงนะแม่ค้า
ไหนล่ะฉันโกงตรงไหนไหนดูที่ขนาดไข่อ่ะ
ก็นี่ไงใบเล็กนิดเดียว ก็ดูสิเนี่ย มันเท่ากันตรงไหนเนี่ย
แต่ฉันก็หยิบใบใหญ่จากแผงนี้เหมือนกันนะเนี่ยดูสิเนี่ยใบใหญ่มันก็ใบเท่ากันทั้งนั้นเลยเนี่ย
เดี๋ยวค่ะนี่ของฉันน่ะเรื่องใหญ่กว่าอีกหายไปตั้งหลายใบแม่ค้าจะว่ายังไงคะเนี่ย
ฉันจะไปรู้ได้ยังไงก็มันเทิร์นกันอยู่ฉันก็บอกให้เธอหยิบไปก็หยิบไปเลยฉันจะไปรู้ได้ยังไง
แล้วทำไมแม่ค้าไม่ดูก่อนล่ะคะว่าขายหายไปไหมอ่ะอย่างนี้มันโกงกันชัดๆนี่
ใช่จริงด้วย
จะรับผิดชอบยังไงคะ
งั้นฉันไม่ขายแล้วคุณอะเอาตังคืนไปเท่าไหร่ของคุณอะ
ฉันไม่เอาหรอกค่ะตังค์อะเอาไข่มาใส่ให้พอค่ะให้มันเต็มแผงพอค่ะ
ผมว่าอย่างเงี้ยแจ้งตำรวจเลยดีกว่า ไม่รู้ว่าโกงใครมาบ้าง
ขอแค่ไข่มาครบคืนทุกฟองก็พอค่ะแค่นี้ก็เสียเวลามากพอแล้วค่ะ เอาสิคะใส่ไข่สิคะ เร็วๆหน่อยค่ะเสียเวลามากแล้วค่ะแม่ค้า
ดูด้วยนะฟองเล็กฟองใหญ่อะใส่ให้มันถูกด้วย
เนี่ยก็ใส่ให้ไปแล้วมันก็เท่ากันหมดแล้วเนี่ยเอาไปค่ะเอาไป
ค่ะฉันจะจำไว้ฉันจะไม่ซื้อร้านนี้อีกขี้โกง
แล้วของผมเนี่ยจะทำยังไง
แล้วจะเอายังไงล่ะ
เอาตังคืนมาเลย
อ่ะเอาไป
ขี้โกงแบบเนี้ยทีหลังจะไม่มาซื้อแล้วอย่าไปขี้โกงแบบนี้ให้ใครเห็นอีกนะ เดี๋ยวจะไม่โชคดีแบบนี้
ไข่ไหมจ้าไข่ช่วยซื้อไข่กันหน่อยจ้า ทำไมช่วงนี้ซื้อขายไข่ไม่ได้เลยเนี่ย เอาไข่ไหมจ้า
เฮ้ยร้านนี้เขาว่าขี้โกงจะไปซื้อไปงุ้นตรงนู้นมีร้านสองร้านนู่น
เฮ้ยทำไมวันนี้ขายไม่ได้เลยเนี่ยไข่จ้าไข่ช่วยซื้อหน่อยจ้าสดๆจากฟาร์มเลยจ้าช่วยซื้อหน่อยจ้า ซื้อไข่ไหมคะ เฮ้ยรู้อย่างนี้ฉันไม่น่าโกงเลยการโกงนี่มันไม่ดีจริงๆนะ ดูสิวันนี้ไม่มีคนมาซื้อของฉันเลย อย่าไปโกงกับใครอีกนะ